กลุ่มคนพวกนี้ไม่ได้ศรัทธาหลวงพ่อ ไม่ได้อยากอนุรักษ์พระเครื่อง
อืม
นะ กลุ่มคนพวกนี้ทำให้วงการพระเครื่องหรือพระเครื่องดีๆในหลายๆสายเกิดปัญหา
เหรียญตึงผิวดีผมว่าไม่เก๊หรอกครับ
แล้วก็ตรงยุคที่ตะหน้า
โอ้โหชัดเจน
คือเอาว่า นะ เก๋เนี่ย ผมคืนเพิ่มไม่10,000เอา
อืม
เนี่ยเกิดดราม่ามาตั้งนานน่ะอธิบายว่าเก๋ยังไงไม่ได้เลย
อืม
ไปยกเมฆว่าคนข้างวัดไม่มีเนี่ยเขาก็มาพิมพ์ว่าคนข้างวัดก็ได้รับเป็นกระป๋องนม
อืม
ไปยกเมฆว่าไม่มีการจัดสร้างคนรับจากมือหลวงพ่อเนี่ยถ้าหลวงพ่อไม่สร้างจะรับจากมือได้ไงไอ้บล็อกที่ไปเล่นกันแพงๆอยู่รับจากมือหลวงพ่อหรือเปล่า อยู่ในย่ามหลวงพ่อตอนแจกหรือเปล่า จริงๆต้องหยุด พอเวลารู้แล้วต้องหยุดที่จะทำลายวัตถุมงคลหลวงพ่อต่อ แต่นี่ไม่หยุด คนกลุ่มนี้จริงๆต้องหยุดเมื่อรู้ข้อมูลจริงแล้ว
อืม
แต่ยังไม่หยุดมีสองอย่าง หนึ่ง เขาเรียกอะไรอะดูพระไม่เป็นจริงๆ
อ่า
แล้วฝังใจ
อืม
ที่เคยไปโม้ ไว้เยอะตอนนั้นว่าเก๊ นะที่เคยไปออกตัวแรงไว้ นี่แล้วเวลามันแท้เนี่ย เวลามีข้อมูลหลักฐานมาเนี่ย ก็รับความจริงไม่ได้ กับสอง
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
สิ่งที่ผมได้เห็นคือปัญหาเกี่ยวกับวงการพระเครื่องอะ หลายๆอย่าง ได้ถูกแก้ไขไป ไม่ว่าจะเป็นการดูแท้เก๊ นะครับสวัสดีครับน้องปอนมานิดพี่ลุงเพชรพี่มารุตนะพี่มีการดูแท้เก๊เนี่ย เราสามารถใช้ความเก่าในการแยกพระแท้พระเก๊ได้แล้ว นะครับปัญหาของการเอาเก๊มาหลอกขายเป็นแท้ เมื่อเราแยกแยะแท้เก๊ได้ ผมว่า มันก็ ถูกแก้ไขไป ตามๆกัน นะครับขอบคุณครับพี่เน่งมั่งมีนะแต่ตอนนี้ปัญหาหนึ่งที่ผมเจออยู่ตอนนี้เลย แล้วผมว่าปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญครับ ปัญหาของ คนที่ไม่ใช่คนในวงการพระ แต่ มาทำลายวงการพระ คือมาใส่ร้าย ให้พระแท้กลายเป็นพระเก๊ ผมว่านี่คืออีกหนึ่งปัญหานะ ที่เราต้องช่วยกันแก้ไข ผมว่านี่คืออีกหนึ่งปัญหา ที่เราต้องช่วยกันแก้ไข ว่าจะทำยังไง นะให้คนที่มา บอกว่าพระของหลวงพ่อของเราเนี่ย แท้ๆเนี่ยเป็นเก๊เนี่ย เราจะทำยังไงกับคนพวกนี้ เราจะทำยังไงกับคนพวกนี้ นะครับซึ่งตอนนี้เห็นไหมฮะว่ากลุ่มคนพวกนี้ เขาไม่ได้ เขาเรียกอะไรอ่ะเขาไม่ได้มีผลได้ผลเสียกับวงการพระ เขาเข้ามาเอารัดเอาเปรียบ วงการพระ เข้ามาทำลายวงการพระ เขาไม่ใช่บุคคลที่มีต้นทุน ทางสังคมวงการพระไม่ใช่เซียนใหญ่ ไม่ใช่คนที่มีคนนับหน้าถือตา ไม่ได้มี ต้นทุนในวงการพระ นะฮะคนเหล่านี้ จึงไม่มีอะไรจะเสีย นะจึงกล้า ที่จะ ทำลาย นะวงการพระเครื่องหรือพระเครื่องดีๆของหลวงปู่หลวงพ่อเรา แม้กระทั่งย้อนไปอ่ะคนที่คุณเห็นว่าเอ้ยเขาน่าจะเป็นเซียนใหญ่เซียนโตเนี่ย ที่มาตีสมเด็จตาแผ่นดินเกเนี่ย มาดูหลวงพ่อบ้านแหลมเกเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะผมกล้าพูดว่าเขาดูพระไม่เป็น ถามว่าทำไมเขาดูพระไม่เป็น นะครับซึ่งคนในวงการรู้กันอยู่แล้ว ว่าเขาไม่ได้ซื้อพระ พระที่เขาขายนั้นคือเขาเป็นหน้าฉาก ของเซียนพระ ตัวจริง ที่ใช้เขาเป็นหน้าฉากในการขายพระ ดังนั้นเราต้องย้อนกลับมา ทำความรู้จักกับเซียนพระจริงๆทำความรู้จักกับวิธีการดูพระแท้ที่ถูกต้อง และที่สำคัญตอนนี้ ต้องปกป้อง วงการพระเครื่องและพระเครื่อง จากกลุ่มคนที่ เที่ยวไปตีพระ แท้ๆให้เสียหาย นะครับอย่างวันเนี้ย นะอันนี้ก็เป็น เรื่องราวใน Facebook ซึ่งผมต้องบอกว่า อย่าโกรธผมนะพอเวลาผมลงเฟซอ่ะผมจะไม่ค่อยได้เข้าไปกดหรือตอบคอมเมนต์ เพราะว่า นะผม ไม่ค่อยว่าง ก็มีคอมเมนต์ต่างๆ เข้ามานะ อันนี้ก็คือผมถ่ายลงที่สนามบอล แต่ตอนแรกอ่ะผมไม่ได้ถ่ายรูปลงนี้รูปนี้ลงไป ผมเพิ่งมาเอาลงไปทีหลังเพราะว่าการที่จะไปหารูปเนี้ยมันยาก มันต้องไปรื้อในคลังภาพ อ่ะ นะครับ ก็อย่างเพื่อนในคอมเมนต์ก็จะมีมาก็จะมีตัวเตเชิญยิ้ม นี่นะ พรุ่งนี้นะใครที่ได้คิวจอง100 คิวแล้วพบกันนะ แอดมินมีกาแฟไหมลูก นะครับ ก็จะมีคนนี้แต่คนนี้เขาลบคอมเมนต์ไปหลายคอมเมนต์เหมือนกันนะ อันคนนี้เขาจะบอกว่าอะไรนะ ให้ไปติดตามอะไรนะในเพจโง่ แต่ผมไม่รู้ว่าเพจโง่อะลบข้อมูลไปหรือยังที่บอกว่าเหรียญนี้ปั๊มขึ้นใหม่ไปเอามาจากไหนหลังจากที่ผมได้โชว์ข้อมูลเมื่อวานแล้ว ว่าสาเหตุเหรียญชุดนี้ที่ได้มาเนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ยมาในถุงมาในกระป๋องแบบเนี้ย มาจากบ้านพี่นิด นะครับที่ได้มาก็นัด นะ ไปจ่ายตังค์กันที่สนามบอล แล้วผมก็เลยลงภาพเนี้ยไปทีหลังเนี่ยพอสุด เนี่ยหนังสือ เนี่ยลงชื่อคุณธีรวัฒน์เจ้าของพระคือสมัยก่อนจะลงปล่อยเช่าพระเครื่องต้องลงชื่อเจ้าของเลยนะ นี่ นะครับ นี้ ยังมีอีกเยอะหลวงพ่อแจกไว้เยอะ นะครับแต่ผมรู้แล้วล่ะ ว่าคนเนี้ยคือคนของไอ้เจ้าเพจโง่ ก็ไม่เป็นไรสวยจริง ที่เหรียญเก๊ที่เหรียญเก๊ คำขายกันเป็นแท้เพียบไม่ไปวอรี่แต่เหรียญแท้ๆจะเอาให้เก๊เด็กสมัยใหม่เล่นพระบอกเป็นกันจริงๆเอาใจช่วยน้องโอ๊ตบางแพขอบคุณครับพี่ทักษ์ประโทน แล้วคุณณัฐพลร่วมสุข นี่ลงในอยู่ในรวมเล่ม เอ้าเหรอ เฮ้ย บล็อกนี้ลงอยู่ในหนังสือรวมเล่มด้วยเดี๋ยว
อืม
ทำไปทำมาหนังสือในอดีตที่ลงเล่นกันคือลงเล่นบล็อกนี้เยอะสุดนะ
ใช่
บล็อกไม่ขี้บุหรี่เนี่ย เห็นไหมครับคือตอนนี้จะเป็นโอ้ขอบคุณมากๆเลย นี่ จับเราอะทุกคนอะมีสื่อโซเชียลในมือเห็นไหม อุ้ยใช่เลยอะ
อืม
ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับหลายๆคนที่เข้ามาคอมเมนต์
ใช่เลยหน้าเดียวกันทุกอย่างเลย
ใช่เลยใช่เลยนะฮะ นี่ โอ้ใช่นะหน้าเดียวกันจริงๆ
ทำไมเห็นตัวอย่างไหม
นี่บล็อกเดียวกันครับเอาเหรียญตัวอย่างมาเหรียญนึง นี่ไง แสดงว่าในอดีตอะเหรียญพ่อสุดอะ เล่นบล็อกนี้ นี่ลงอยู่ในหนังสือรวมเล่มที่มีอุ้ยพระพุทธบาทเขาบางทรายปู่ทีมพ่อค้ายนู่นน่ะ
แบบนี้จะมาแฟนเพจอีกครับไม่มีแล้วครับ
เห็นไหมครับคือในยุคที่เรามีสื่อในมือเนี่ยเราสามารถจะเอาหลักฐานมายืนยันได้ขอบคุณครับพี่สุพจน์ นี่ ผมมีเก็บ1เหรียญรอแพงก่อนค่อยทำทุนอยากได้ นี่ นะครับอยากเช่า1เหรียญพอได้ไหมครับจะเก็บไว้ศึกษา นะลุงหนูขอบคุณบล็อกไม่คีบบุหรี่สุดจริงครับผมศรัทธาหลวงพ่อมาก นี่ อันนี้ไม่รู้ว่าเขามีตัวตนหรือเปล่านะ อ๋อมีตัวตนมีตัวตนเขาเรียกอะไรนะอันนี้ก็ เดี๋ยวนี้เราสามารถที่จะเช็คเข้าไปดูแบบกันได้ใช่ไหม อ่ะโอเค นี่เขาก็ให้ความเห็นว่า วัดไม่ได้จัดสร้างครับ พี่คิดว่ายังไงรู้ด้วยว่าวัดไม่ได้จัดสร้าง ฮะ
อืม
วัดไม่ได้จัดสร้างครับพี่คิดว่ายังไงล่ะ แล้วคนที่วัดละแวกวัดจนถึงลูกศิษย์เป็นคนจัดสร้างพระเดชหลวงปู่ก็ไม่เคยเจอบล็อกนี้ในการสร้างพี่คิดว่าแท้ไหมล่ะ เขาเจอกันมาตลอด อันนี้เข้าข่ายเขียนบทความ ถูกป่ะ เองโดยที่ไม่ตรงกับความจริง นะฮะ อันนี้คือเขียนบทความเองนะ คนละแวกวัดไม่ได้จัดสร้างผมถามว่า เหรียญเขาเห็นกันมานานแล้วหนังสือพระลงกันมานานแล้ว
คนก็มาบอกหลายคนว่ามีแบบนี้
คนรับกับมือเนี่ย ยังมีชีวิตอยู่ให้ข้อมูลได้เป็นสิบ ข้อมูลที่เขียนแบบนี้คือข้อมูลที่เขียนขึ้นเอง แล้วก็ นะพยายามชี้นำ ว่าเหรียญเนี้ยไม่แท้ เนี่ยกลุ่มคนแบบนี้คือกลุ่มคนที่เราต้องจัดการ นะ คือกลุ่มคนผมเรียกว่ากลุ่มคนที่ทำลาย วงการและทำลายวัตถุมงคล การเขียนแบบนี้ อ้างอิงจากไหนได้ เพราะว่าคนที่รับกับมือเนี่ยผมเอ่ยชื่อได้หมดนะ ไม่ว่าจะเป็นคลิป นะของนายทหาร นะครับไม่ว่าจะเป็น นะ ลุงดำไม่ว่าจะเป็นนะ น้องหนูธนกิจ นะครับไม่ว่าจะเป็นหลายหลายคนที่เขาพิมพ์มาในคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ ที่ลงตั้งแต่ในอดีตว่าเหรียญบล็อกนี้เป็นเหรียญที่เขาเล่นหา ลงกันในหนังสือพระเครื่อง นี่อย่างคนรู้ว่าคุณเล่นพระมากี่ปีครับถึงบอกว่าบล็อกนี้เก๊ เห็นไหมฮะ ผมว่าผมไม่เสียเวลามานั่งเถียง มันไม่ได้ และสเต็ปเนี้ยก็จะเป็นทุกครั้งที่เวลามีมาป่วนนะ พอเวลาเขาถามให้อธิบายอ่ะจะถามไม่ได้ไม่เสียเวลาไม่เสียเวลาไม่เสียเวลาเนี่ยจะเข้ามาพิมพ์ทำไม เนี่ยคือกลุ่มคนที่วงการพระเครื่องตอนนี้ต้องให้ความสำคัญในการจัดการกับคนที่ทำลายพระเครื่องและทำลายวงการโดยการไปเที่ยวบอกว่าพระแท้เนี่ยเป็นพระเก๊ แต่เจอมันโจมตีบ่อยมากโจเนี่ยและที่เพิ่งจะมีประเด็นก็คือเมื่อไม่กี่ปี
อืม
สมัยก่อนเหรียญบล็อกนี่ลงหนังสือเยอะมาก นี่ เรื่องนี้ออกมาแถลงกันตั้งแต่เป็นดราม่าแล้วทั้งกรรมการวัดทั้งบุคคลอยู่ในการจัดสร้างใครอยู่ในการจัดสร้างที่มาพูดมั้งไม่มี
ไม่มีพี่ไม่มีสักคน
ไม่มีนะ
อืม
เห็นไหมคนพวกนี้จะแต่งเรื่องราวคิดเองเออเองยกเมฆ ไม่มีคนที่อยู่ในการจัดสร้างผมถามปี17ต้องอายุเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โห ตอนนี้ก็50 ปีแล้วนะพี่
50 ปี
60 ปีแล้วดินี่50 ปีนะ
50 ปี
เออ 50
จะรู้เรื่องตอนอายุโอ้โห20เผื่อๆไม่รู้อะไรอ่ะ
ไม่รู้อะไร
จะจัดสร้างได้ต้อง40ถึงอยู่วัดอ่ะ
อ่าใช่ถูกต้อง อืม
ไม่มีอันนี้เป็นข้อความยกเมฆ นะฮะ ที่มีการสร้างเสือเพ่นรุ่นแรกที่มีชีวิตอยู่เขาออกมาพูดวัดไม่เคยมีการจัดสร้างอันนี้เป็นข้อมูลยกเมฆทั้งสิ้น ถ้าเกิดว่าคนจัดสร้างมีให้ลงชื่อต่อวันนี้ได้เลยนะ
อืม ลงได้เลย
ผมต้องถามเขาแล้วเนี่ย นะ เนี่ยขอชื่อ คนจัดสร้าง อันนี้ต้องถามเนี่ยถามหน้าไลฟ์เลยเผื่อเขาจะได้มาตอบ
อ่า
นี่เอาเป็นว่าพระรุ่นนี้มีขายไม่ได้ในวงการพระเครื่อง ผมบอกเลยว่าเขาขายกันมาตั้งแต่ปี40กว่า
อืม อืม อ่า
ใช่ไหม ลืมไปหรือเปล่าวะเนี่ย เขาซื้อขายกันมาตั้งแต่ปี42
ที่สอง
ใช่ป่ะ42เนี่ยไม่รู้ว่าอายุเขาเท่าไหร่
อืม
เห็นไหมครับนี่ ผมเลยรุ่นหลักๆมีนะส่วนย้อนยุคมันเยอะมากรายละเอียดยิบย่อย ไอ้ที่เขียนมาเนี่ยนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับข้อมูลการจัดสร้างปี17เลย
เกี่ยวพี่ คนละเรื่องกันเลย
และแสดงว่าหน้าตาแบบนี้นะ
อืม
น่าจะเป็นนะ โอ้โห 25หรือยังเหอะ
ฟังเขามา
25หรือยังเหอะ อ่ะถ้าดูไลฟ์อันนี้อยู่ นี่ นะครับ โอ้อันนี้ search Google ก็เจอ
อืม
ผมเอาลงไม่หมดอ่ะ
ไม่หมดหรอก
ไอแบบนี้นี่คือ search Google ก็เจอ
อืม
เอาลงไม่หมด ตะกรุดพระสุดเป็นยังไง พยันปี21มีลงไหม
อืม
นะ พระกระถางธูปอีก
อืม
แผ่นกระดาษยันมีลงไหม
อืม ใส่ตรง
รู้อีกรู้ก็ไม่มี
ฮะ
ดัชนีพระเล่มที่86เจอใหม่มิถุนายน41พี่นิรันดร์
นี่ เนี่ยพี่กาบล็อกนี้ตาผมได้มากับมือหลวงคุณว่าเก๊เพราะอะไรอธิบายทีอธิบายไม่ได้
อืม
เห็นป่ะแล้วสมเด็จพระสุดหายไปไหน ถ้าให้เล่นตามที่ เขาเขียนนะ
อืม
คนเขียนเนี่ย อายุเท่าไหร่
อืม
ไม่ทันหลวงพ่อแน่แล้วถ้าบังคับให้เล่นเท่าที่คุณเขียนมามันก็ต้องเจ๊งบงอ่ะ
อ่าใช่
คือสิ่งที่เราเปิดให้ดูกันอยู่ตอนนี้ คนกลุ่มนี้ ต้องหยุดพฤติกรรมเหล่านี้
อืม
หรือ นะคนในวงการพระอย่างเราต้อง จัดการกับคนกลุ่มที่ตีพระแท้ๆให้เสียหายนะครับ นี่ อ้าว เห็นป่ะเนี่ยเอาอีกแล้วบล็อกเสือโฮเห็นป่ะ
อืม
คือกลุ่มเนี้ยคือผมเชื่อว่าเขาเป็นกลุ่มของคนที่ เล่นพระ
ใช่
หลวงพ่อสุดในตอนหลัง
อืม
แล้วไม่แน่ใจว่ากลุ่มคนเหล่านี้คือกลุ่มคนที่เขาเรียกอะไรนะเล่นตอนมี Facebook อะ
อืม
ตอนที่ยังไม่มี Facebook เลยยังไม่รู้จักวงการพระ
อืม อยากดูเหรียญพวก
เนี่ย เบอร์2มีพนันต้องดูเพจโง่ได้แต่อย่านานเห็นไหม
อ่า
เนี่ยผมถึงบอกว่าเนี่ย แล้วกลุ่มคนพวกนี้นะเขามักจะ เขาเรียกอะไรตีสองหน้า
อืมใช่
พอเวลาอยู่ในกลุ่มเดียวกันเห็นไหมปึ๊บ
อืม
ผมก็เลยลงไปดูไปนานๆก็เลยโง่จริง
อืม
แล้วคุณย้อนกลับไปดูคอมเมนต์ของคนนี้ คุณย้อนกลับไปดูคอมเมนต์ของคนนี้ นี่คลังแสงเลย ยังมีอีกเยอะเพราะแจกไว้เยอะผมบอกน่าจะน้อยกว่าพระใหม่ที่สร้างกันตอนนี้นะมาเที่ยวพูดด้วยค่าหลวงพ่อ นี่นะครับ ผมว่าไม่ชอบผมว่าก็ว่าผมอย่าไปเกี่ยวกับอะไร นี่ถือว่าผมไม่ได้พูดด้วยค่าหลวงพ่อครับผมแค่พูดตามอาจารย์โอ๊ตครับผมเห็นตอนไลฟ์สดอาจารย์โอ๊ตพูดบ่อยเวลาขายและรับจากมือหลวงพ่อเยอะพระรุ่นนี้ ไม่ได้ด้อยค่า
อื้อหือ
เรียกเราอาจารย์ด้วย
โอ้โหใส่แบล
นี่สายแบ๊ว
เออแอดแบลมันตะไกลเลย
แต่เวลาไปอีกคอมเมนต์หนึ่ง นี่พี่นิรันดร์คนพันเอ็กลงมาว่าตอนนี้หนังสือ รวมเล่ม
อืม
นี่ ก็ลงบล็อกนี้เอา แล้วลงด้วยนะพอสุดเนื้ออัปปาก้าปี 17คุณพงศักดิ์เจ้าของพระ
อืม
ชัดเจนพอไหม แล้วอันนี้700แล้วด้วย
อืม โอ้โหแพงนะนะพี่
กลายเป็นว่าเฮ้ยหนังสือในอดีตลงเล่นเหรียญบล็อกนี้นะ
อืม
อันนี้เล่มที่เท่าไหร่ครับพี่นิรันดร์
เล่มที่86เจอใหม่
อืม
เอาเป็นว่า พอเวลาหาข้อมูลน่ะ แบบลึกลงไปเรื่อยๆนะ กลายเป็นเล่นแต่เหรียญบล็อกนี้ทั้งนั้นเลย
มิถุนา41ก็เพิ่งเร็วๆนี้ไม่นานเท่าไหร่
มิถุนา41 41ก็คือเท่าไหร่อ่ะ26 ปี
รุ่นเสือเพ่นใต้หลวงพ่อยืนยันว่ามีครับพ่อตาผมเซียนพระนครสวรรค์ได้มาให้มาหนึ่งองค์พันปี2517ตอนนี้ผมอายุ62แล้วครับ
เห็นปะ แล้วคนที่เขามาพิมพ์มาบอกข้อมูลคือคนที่อายุเยอะๆ
ใช่ ใช่
แต่คนที่มาต่อต้านเนี่ย
เด็ก
อืม
ไม่รู้ว่าเกิดก่อน Facebook หรือ Facebook เกิดก่อน
อืม เล่มที่84เดือนมิถุนายน2541พี่นิรันดร์ อ่า
เอาว่า เมื่อมาเห็นแบบเนี้ยถ้าเป็นผมอะผมก็ซื้อบล็อกนี้แหละตอนเนี้ย
อืม
แล้วนี่ยังปลื้มใจนะที่บล็อกนี้อยู่กับเราเยอะ โอ้นี่ เห็นไหมและในสมัยก่อนตอนลงขายพระเขาจะลงชื่อเจ้าของพระไว้ด้วยนะ
เอาจริงๆนะครับผมก็ได้มาจากคนข้างวัดเขามีเป็นกระป๋องด้วยครับมีโค้ดด้วยพี่สิทธิชัย
เอา และไอ้ที่นั่งเถียงกันอยู่ไหน
เพราะเขาเป็นลูกศิษย์วัดตั้งแต่สมัยนั้นพี่สิทธิชัย สวัสดีครับอาจารย์คนที่ได้รับยังมีชีวิตอยู่พวกนี้เล่นพระตอนนี้เอง อยากได้หลายๆเหรียญผมดูเป็นทันท่านแน่นอนพี่คมสัน
ขอบคุณครับ
ทันเหลือๆครับเหรียญบล็อกนี้
สิ่งที่เราเห็นคืออะไร กลุ่มคนพวกนี้ไม่ได้ศรัทธาหลวงพ่อ
ใช่
ไม่ได้อยากอนุรักษ์พระเครื่อง นะ กลุ่มคนพวกนี้ทำให้วงการพระเครื่องหรือพระเครื่องดีๆในหลายๆสายเกิดปัญหา
เหรียญตึงผิวดีผมว่าไม่เก๊หรอกครับ
แล้วตอบตรงยุคอีกต่างหาก
โอ้โหชัดเจน
คือเอาว่า นะ เก๋เนี่ย ผมคืนเพิ่มไม่10,000เอา เนี่ยเกิดดราม่ามาตั้งนานอ่ะอธิบายว่าเก๋ยังไงไม่ได้เลย ไปยกเมฆว่าคนข้างวัดไม่มีเนี่ยเขาก็มาพิมพ์ว่าคนข้างวัดก็ได้รับเป็นกระป๋องนม ไปยกเมฆว่าไม่มีการจัดสร้างคนรับจากมือหลวงพ่อเนี่ยถ้าหลวงพ่อไม่สร้างจะรับจากมือได้ไงไอ้บล็อกที่ไปเล่นกันแพงๆอยู่รับจากมือหลวงพ่อหรือเปล่า อยู่ในย่ามหลวงพ่อตอนแจกหรือเปล่า จริงๆต้องหยุด พอเวลารู้แล้วต้องหยุดที่จะทำลายวัตถุมงคลหลวงพ่อต่อ แต่นี่ไม่หยุด
เอาจริงๆนะครับใครจะเชื่อไม่เชื่อหรือไม่ผมไม่รู้แต่ว่าพ่อก็เป็นลูกศิษย์ พี่สิทธิชัย
ขอบคุณครับ
จันทวงศ์
เขาถามเก๊ยังไงชอบตอบว่าทำบล็อกเสริม
คนกลุ่มนี้จริงๆต้องหยุดเมื่อรู้ข้อมูลจริงแล้ว แต่ยังไม่หยุดมีสองอย่าง หนึ่ง เขาเรียกอะไรอ่ะดูพระไม่เป็นจริงๆ
ใช่
แล้วฝังใจ ที่เคยไปโม้ ไว้เยอะตอนนั้นว่าเก๊ นะที่เคยไปออกตัวแรงไว้
อืม
นี่แล้วเวลามันแท้เนี่ย เวลามีข้อมูลหลักฐานมาเนี่ย ก็รับความจริงไม่ได้ กับสอง นะ ไอในกลุ่มของฝั่งเพจโง่
อืม
ในกลุ่มของฝั่งเพจโง่ มาเล่นเรื่องมาสุดเนี่ยก็ยิ่งเสียอีก
อืม
เพราะอะไร ก็เหรียญแท้คุณจะมาพูดยังไงให้มันเก๊ แล้วเมื่อคนมาพิมพ์กันทั่วบ้านทั่วเมืองมีหลักฐานหนังสือเก่าในอดีตแบบเนี้ย
อืม
มันยิ่งถาบกรรมให้คนชื่นชอบเพจสันขวานมากขึ้น แล้วกลายเป็นบล็อกเนี้ยเล่นกันมา20 กว่าปีแล้วนะ แล้วที่สำคัญเนี่ยเปิดเล่มไหนเล่มไหนก็ลงแต่บล็อกเนี้ย น่าสนใจแฮะ
พอแท้รับไม่ได้เพราะเขาตีเกไว้ชัวร์ครับ
เฮ้ยน่าสนใจ
น่าสะสมนะครับ ราคาจับต้องได้
จบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR